กราบสวัสดีครับผมโบ้รถเก๋งมือสองขอรายงานตัวนะครับวันนี้วันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนกับเวลาบ่ายสามโมง บ่ายสามโมงตรงนะครับ ผมทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับท่ามกลางบรรยากาศ เอ่อครึ้มๆนะครับ ที่โคราชตอนนี้ครึ้มๆแล้วก็มีเม็ดฝนปล่อยๆลงมาด้วยนะฮะ อากาศเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวนะครับโอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขอกราบสวัสดีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับสิบนิ้วของผมผมขอกราบขอบพระคุณลูกค้าที่ได้เคยมา อุดหนุนนะครับเคยมาซื้อรถกับผมนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับโอเคครับวันนี้ผมมี Mitsubishi Lancer Cedia ปี สองพันสี่ นะครับ มานำเสนอให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ในให้ชมบรรยากาศรอบนอกก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เอ่อ เอ บี เอส นะครับระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กซ์สวยๆแบบนี้นะครับ เรื่องของสีนะครับลูกค้าสีได้เป็นสีเดิมนะครับสีเดิมบางทั้งคันนะครับไม่เคยทำสีนะครับ ร่องรอยอาจจะมีบ้างตามอายุการใช้งานแต่ว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำแน่นอนนะครับไม่เคยมีไฟไหม้มาแน่นอนนะครับ ได้ถึงความเดิมนะครับอันนี้เดี๋ยว นำลูกค้าชมบรรยากาศรอบนอกก่อนนะครับ นี่นะครับผมสีเดิมนะครับบางๆนะครับ ดูได้ถึงความเดิมนะครับ โอเคนะครับ เรื่องของสีนะครับผ่านไปเดี๋ยวให้ดูหลังคานะครับหลังคาก็ไม่ซีดไม่ด้านนะครับ ไม่ซีดไม่ด้านนะครับนะครับสวยงามเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปผมจะให้ดูเอ่อ ร่องรอยนะครับร่องรอยตามอายุการใช้งานนะครับก็จะมี ตรงนี้นะครับจะมีซีดๆหน่อยนะครับมีซีดๆหน่อยนะครับผมตามอายุการใช้งานไปเลยนะครับ แล้วก็มีร่องรอยประมาณนี้นะครับ ผมรับประกันได้นะครับว่ารถเดิมจริงนะครับไม่เคยชนนะครับไม่เคยชนหนักนะครับ ครับ เคาะนี้ดังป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 ังเลยครับ โอเคครับ เดิมแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยรับประกันเลยครับ โอเคต่อไป เอ่อผมจะพาลูกค้ามาดูยางกันนะครับ ดูยางกันก็ยางก็ยังใช้ได้อีกนะครับยังใช้ได้สามารถวิ่งต่างจังหวัดได้นะครับผม มากับล้อแม็กซ์สวยๆนะครับ เอ่อขอบล้อหนึ่งเก้าห้าทับหกสิบขอบสิบห้านะครับได้ดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับผม นี่ครับ เครื่องดีมากๆนะครับเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับเครื่องไม่ไม่เอ่อไม่ไอไม่ควันนะครับ เกียร์ก็ smooth ดีนะครับไม่มีกระชากนะครับเข้านิ่มๆนะครับผม สีภายนอกนี่ไม่ไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวเลยนะครับ นี่นะครับผม Lancer นะครับ จี แอล เอ็กซ์ ไอ นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ไม่ติดแก๊สนะครับใช้น้ำมันล้วนนะครับผม เป็นรถบ้านนะครับ นี่นะครับผม เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนนะครับ ครับตาไฟก็นี่ครับสว่างไสวนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เอ่อตอนนี้ ตอนนี้นะครับตอนนี้เอ่อป้ายทะเบียนนี้เป็นเป็นนครราชสีมาแล้วนะครับเจ้าของเดิมไปโอนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเอ่อรอวันนับ รอวันที่จะไปรับแผ่นป้ายทะเบียนนะครับก็อีกไม่กี่วันก็ได้รับแล้วครับ เจ้าของเอ่อคนเก่าเขาโอนมาแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่าต่อไปผมให้ดูบรรยากาศภายในนะครับ ดูภายในกันครับ นี่ครับข้างในเป็นหนังนะครับเป็นหนังทั้งคันเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม สีจะออกโทนเอ่อ น้ำตาลตรงนี้ก็จะออก สีครีมๆนะครับสีครีมๆสะอาดสะอ้านนะฮะ นะครับสลับกับลายไม้นะครับผมสวยงามเลยนะครับ พวงมาลัยก็สวยนะครับใหญ่จับถนัดมือนะครับผม เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะครับผมทดสอบมาแล้วนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ กระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้ครบสี่บานนะครับใช้งานได้ครบสี่บานนะครับ นี่นะครับผมโอเค เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะครับ คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ เอกสารครบโอนพรบภาษีปีหกสิบหกนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับลูกค้า นี่ครับ ข้างในนี้เป็นหนังสวยงามนะครับไฟห้องเก๋งก็ติดนะครับผม ดูได้เลยนะครับ มีตุ๊กตาให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ <laughs> ไม่ได้เอาออกนะครับแถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ครับสวยงามเลยครับฟิล์มก็สู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับ นะครับถ้าลูกค้าไม่พอใจก็ นำไปเปลี่ยนออกได้นะครับเรื่องของฟิล์มนะครับ แต่ผมว่าณตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับนะครับ สู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับดูด้านหลังฝั่งซ้ายกันครับ นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมข้างในกว้างขวางนะครับ ตัวนี้กว้างขวางได้ปีด้วยนะครับปีสูงด้วยปีสองพันสี่เลยนะครับ ปีสองพันสี่ด้วยนะครับ เข้าไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ แต่ว่า ของผมนี่ผมจะขายสดอย่างเดียวนะครับลูกค้าก็ เอ่อนำเงินมาซื้อของผมไปแล้วก็ไปจัดไฟแนนซ์ที่หลังก็ได้นะครับ นะครับ ข้างในสวยงามเลยนะครับลูกค้า นี่ครับคอนโซลแน่นๆนะฮะ แน่นๆเลยเบาะก็จะมี ตามอายุการใช้งานนะครับเบาะหนังแท้ก็จะมีอายุ เอ่อมีร่องรอยตามอายุการใช้งานนะครับแต่ยังไม่ขาดนะครับ นี่นะครับ โอเคต่อไป เดี๋ยวผมจะ พาไปดู ห้องเครื่องกันนะครับ ไปเลยนะครับทรงสวยกินใจจริงๆนะครับ Mitsubishi Lancer Cedia ครับปี สองพันสี่ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ไม่ติดแก๊สนะฮะ นี่นะครับ โอเคผมเปิดห้องเครื่องให้ชมกันนะครับ ปึ๊บอ่ะดูด้านหลังกันด้วย ด้านหลังก็มียางอะไหล่ด้วยนะครับผมเช็คให้แล้วนะครับ มียางอะไหล่มาด้วยนะครับโอเคกว้างขวางนะครับ นี่นะครับผม ดูถึงความเดิมความสะอาดของเขานะครับ ใครที่กำลังมองหารถบ้านนะครับราคาหลักหมื่นราคาย่อมเยานะครับที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ โวลเก่งมือสองไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ มีแม่แรงมาให้ด้วยนะครับหนึ่งตัวนะครับอ่าต่อไปเดี๋ยวผมให้ดูยางกันนะครับ นะครับมียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับยางอะไหล่ ยางอะไหล่ก็ยังเป็นล้อแม็กนะครับนี่นะครับผมเป็นล้อแม็กด้วยนะครับ อ่าดูได้นะครับผมนี่ครับผม ไม่ผุนะครับด้านล่างนี่ไม่ผุโอเคมีแผ่นไม้รองให้ด้วยนะครับแล้วก็มีพรมอีกชั้นหนึ่งนะครับผม เออ โอเค เรียบร้อยปิดเบาๆก็เข้านะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ไว้อยู่นะครับ ไม่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม โอเคต่อไปมาดูห้องเครื่องกันนะครับ one two three นี่ครับผมเดี๋ยวสักครู่นะผมเอาขาค้ำขึ้น โอเคครับ โอเคนี่ครับมาชมกันนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับผม ครับ ดูได้เลยนะครับ แผ่นกันความร้อน ก็ยังอยู่นะครับ สภาพเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ โอเคดูห้องเครื่องกันนะครับ ดูเบ้าโช้คฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะครับผม เออ นี่นะครับ เอ่อคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยเอ่อมีรายการเปลี่ยนถ่ายอะไหล่มีบิลใบเสร็จไหมผมด้วยนะครับมีหลายรายการกันนะครับ เอ่อเท่าที่จำได้นะหม้อน้ำใหม่เลยนะครับหม้อน้ำใหม่เอี่ยมเลยแล้วก็กล่อง อี ซี ยู นะครับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ น้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ สภาพเนี่ยพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับวิ่งทางไกลได้อย่างสบายนะครับ หายห่วงกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปติด ห้องเครื่องนะครับ ติดเครื่องนะครับ ให้ลูกค้าได้ฟังเสียงกันนะครับ one two three นี่ครับเครื่องติดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเปิดแอร์ ปึ๊บ ปึ๊บแอร์นี่เย็นฉ่ำเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่นะครับผม เครื่องเสียงก็ใช้งานได้นะครับ เครื่องเสียงผมเปิดอยู่นะ เนี่ยครับ เจ วี ซี นะครับใช้งานได้นะครับผม เช่นเคยนะครับผมอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับ ผมบริการ ขับส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ หากลูกค้าไม่มีเวลาเดินทางมาก็โทรมาหาผมนะครับ จะให้ผมไปส่งก็ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เปิดเปิดวิทยุอยู่นะครับ เอ่อไม่ได้ใส่แผ่นซีดีนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้เตรียมมาครับ ใช้งานได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าตอนนี้เสียงมันแซกแซกแซกเสียงคลื่นมันมันเข้ากันนะครับ โอเคนะครับนี่ครับรถวิ่งน้อยด้วยนะครับลูกค้ารถวิ่งอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรนะครับ เข็มเลือดไหม้นะครับ ขณะที่ใช้งานขึ้นหมดเลยนะครับเข็มรอบรอบเครื่องความเร็วนะครับ หม้อน้ำแล้วก็น้ำมันนะครับใช้งานได้ครบจบนะครับกระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้ครบนะครับ ปรับซ้ายขวากระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้านะครับตรงนี้นะครับผม นะครับปรับซ้ายขวาด้วยระบบไฟฟ้านะครับ นี่ครับผมสามารถพับเก็บได้ด้วยครับนี่ครับผมพับเก็บไปแล้วนะครับ นะครับดูนะครับผมจะกดตรงนี้นะกดตรงนี้แล้วกระจกมันก็จะบานออกนะครับดูนะครับ one two three ไปแล้วครับนี่ครับนี่ครับอำนวยความสะดวกนะครับครบครันกันอย่างแน่นอนนะครับ ไฟห้องเก๋งก็ติดโอเค เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันครับ ไปฟังเสียงเครื่องกันเครื่องนี้เงียบๆเลยนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดีแน่นอนนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับผมก็จะแปะไว้ในชื่อเรื่องนะครับแค่ลูกค้าเปิดเข้ามาชมก็จะเห็นแล้วนะครับ พร้อมกับเบอร์โทรของผมนะครับ โอเคนี่ครับชักที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ ไม่พ่นไม่ไอและก็ไม่ควันนะครับผมเครื่องดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบมากๆนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับเกียร์ smooth นะครับ สับนิ่มๆนะครับผม ไม่มีกระชากนะครับ นี่นะครับดูได้เลย โอเคเดี๋ยว เอ่อไปเปิดไฟกันนะครับเปิดไฟหน้ากันดูนะครับว่าติดหรือเปล่า แต่ผมก็เช็คให้แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความมั่นใจให้กับลูกค้า ผมจะเปิดให้ชมนะครับ นี่ครับ นะครับตอนนี้ผมเปิดไฟหน้าแล้วนะครับลูกค้าเนี่ยครับผม เปิดไฟหน้าพร้อมกับไฟผ่าหมากไว้นะครับลูกค้าเห็นไหมเอ่ยนะครับ ครับสวยงามนะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านไว้ใช้งานนะครับราคาย่อมเยาราคา เอ่อหลักหมื่นนะครับ อย่าเอ่ออย่าพลาดเลยครับ <laughs> ขออนุญาตใช้คำว่าอย่าพลาดเลยคันนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เรื่องราคาก็สนใจก็ต่อรองกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้บนชื่อเรื่องนะครับ นี่นะครับผม เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงนะครับ เดี๋ยวจะนำรถเข้า จอดไว้ในร่มแล้วนะครับผมนี่นะครับผม เออ สักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีรถ ไว้ใช้งานนะครับ ยังไม่มีรถที่จะ ไปเที่ยวนะครับผมคันนี้นะครับรออยู่นะครับ มาลุ้นกันว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้เป็นเจ้าของนะครับ ก็ถ้าไม่มีเวลามานะครับก็สามารถเดินทางอ่าถ้าไม่มีเวลามานะครับก็สามารถให้ผมนำไปส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับอยู่จังหวัดไหน ผมก็จะขับไปส่งให้นะครับผมถ้าไม่ไกลมากนะครับถ้าไกลมากก็เดี๋ยวเรานัดเจอกันครึ่งทางนะครับ เคยมีลูกค้าที่จังหวัด จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมนัดเจอกับผมที่กรุงเทพมหานครนะครับอันนั้นนัดเจอกันคนละครึ่งทางนะครับ ผมก็ ขับไปส่งให้นะครับถึงที่หมอชิดนะครับแล้วก็ลูกค้ารับไปแล้วนะครับผมคันนั้นรู้สึกจะเป็นนิสสันนะครับนิสสันซันนี่นะครับ โอเคหรือว่าลูกค้าจะเดินทางมาหาผมเองก็ได้นะครับ ผมอยู่ติดกับ ศูนย์เยาวชนตำบลจอหอนะครับผมอยู่ติดกันเลยนะครับ เบอร์โทรผมก็ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า ส่วนเบอร์แอดไลน์ก็ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ หรือว่าลูกค้าจะสะดวกโทรมาทั้งสองเบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ผมโบรถเก๋งมือสองนะครับพร้อมกับ Mitsubishi Lancer Cedia ปี สองพันสี่ นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับผมตัวนี้เป็น ตัวท็อปนะครับระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับพฤศจิกายนนะครับ ผมขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับสนใจกันก็อย่าลืมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ ลูกค้าสะดวกเวลาไหนก็โทรมาได้เวลานั้นนะครับผมพร้อม รับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโอเคครับวันนี้ผมโบนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ